ออกมาเคลื่อนไหวนะครับของอดีตสสนะครับของ สหรัฐอเมริกาเขาก็เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนทำอยู่ตอนนี้ ไปให้การสนับสนุน นะครับยูเครนทำสงครามกับรัสเซีย นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ย ต้องการที่จะลดอิทธิพล นะครับแล้วก็โค่นอำนาจของวลาดาเมียร์ปูติน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้มีประเด็นร้อนๆและเริ่มชัดเจนมากขึ้น เรื่องของสถานการณ์ในยูเครน นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
จีนออกสมุดปกขาวเดินหน้ารวมชาติไต้หวันอย่างสันติชี้การรวมชาติเป็นเรื่องที่หยุดยั้งไม่ได้ หลังการเดินทางเยือนไต้หวันของเพโลซีจนทำให้จีนไม่พอใจอย่างมากล่าสุดจีนออกสมุดปกขาวเดินหน้ารวมชาติไต้หวันอย่างสันติโดยย้ำว่าการรวมชาติเป็นเรื่องที่หยุดยั้งไม่ได้ จีนได้แถลงเน้นย้ำถึงความจริงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการรวมชาติกับไต้หวันอย่างสันติและจะไม่อดทนต่อกิจการใดๆที่ต้องการจะแยกประเทศท่ามกลางการเดินหน้าซ้อมรบอย่างต่อเนื่องรอบเกาะไต้หวันหลังแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเดินทางเยือนไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อินเดียหัวหมอลอบขนถ่ายน้ำมันรัสเซียเอาไปแปรรูปก่อนส่งออกสู่สหรัฐ วอชิงตันติดต่อสอบถามไปยังนิวเดลีแสดงความคับข้องใจเกี่ยวกับคำกล่าวอ้างที่ว่ามีการลอบขนส่งผลิตภัณฑ์น้ำมันของรัสเซียจากอินเดียไปยังสหรัฐซึ่งถือเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรตามรายงานข่าวของรอยเตอร์เมื่อวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมอ้างถึงคำสัมภาษณ์ของไมเคิลเปตรา รองผู้ว่าการธนาคารกลางอินเดีย อดีตสสสหรัฐเชื่อไบเดนไม่ได้คิดปกป้องชาวยูเครนแต่ใช้เคียฟเป็นเหยื่อโค่นอำนาจปูติน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐกำลังใช้ความขัดแย้งในยูเครนวางแผนเปลี่ยนแปลงการปกครองในรัสเซีย และหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านการทหาร จากความเห็นของทูซี แกบบาร์ดอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีปี 2020 ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox News ในวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พร้อมระบุว่าพันธมิตรยุโรปกำลังเป็นคนชดใช้ในความทะเยอทะยานสร้างระเบียบโลกใหม่ของไบเดน ช่างจินตนาการ เพื่อนบ้านวอนสาวใหญ่งดออกกำลังกายกลางแจ้ง อ้างส่งเสียงหอบเร้าอารมณ์ทางเพศ ระหว่างคุณกำลังพักผ่อนอยู่ในสวนหลังบ้าน สิ่งสุดท้ายที่คุณปรารถนาคือเสียงดังรบกวนจากเพื่อนบ้าน กระนั้นถือเป็นเรื่องปกติ หากคุณได้ยินเสียงดังจากบ้านใกล้เรือนเคียงในบางครั้ง และเสียงคร่ำครวญของคุณก็ถือว่าสมเหตุสมผล อย่างไรก็ตาม กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณแม่รายหนึ่งจากสกอตแลนด์ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดอย่างมาก เธอต้องมาเจอเสียงบ่นจากเพื่อนบ้าน ซึ่งแสดงความไม่พอใจต่อเสียงที่ดังออกมาจากสวนของเธอ ตอนที่ฝ่ายหญิงกำลังออกกำลังกาย เพื่อนบ้านชายต้องการให้ฝ่ายหญิงย้ายไปออกกำลังกายในร่ม หรือไม่ก็ไปที่ศูนย์ออกกำลังกายแทน โดยอ้างว่าเสียงของเธอนั้นหอบกระเส่าปลุกเร้าอารมณ์สุดๆ สาวฝรั่งบ่นอุบมาสักที่ไทย 2 ปีผ่านไป ลายไม่เหมือนเดิม สาวชาวต่างชาติโพสต์คลิปลงในแอปพลิเคชัน TikTok รีวิวรอยสักที่เธอได้มาจากตอนที่มาเที่ยวประเทศไทย และเปรียบเทียบให้ดูว่าตอนที่เพิ่งสักใหม่ๆกับอีก 2 ปีต่อมา รอยสักนั้นมันผิดเพี้ยนไปขนาดไหน ทำเอาหลายคนที่มาเห็นโพสต์นี้รู้สึกขยาดไปตามๆกันเลย สาวฮ่องกงตัดพ้อแค่เผลอเหยียบรองเท้าใหม่แฟน ถึงกับโดนสาดชาไข่มุกใส่ ไม่รู้ว่าจะขำหรือสงสารดีสำหรับชาวฮ่องกงรายนี้ ที่โพสต์เล่าเรื่องราวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Dcard ของจีนว่า เมื่อไม่นานมานี้ เธอเผลอเหยียบรองเท้าคู่ใหม่ limited ของแฟนหนุ่ม แต่ไม่รู้ทำไม เขาถึงกับต้องสาดน้ำชาไข่มุกใส่เธอจนเปียกทั้งตัว ระทึก ชายลึกลับขับรถชนรั้วกั้นสภาคองเกรสสหรัฐตอนตี 4ก่อนเปิดฉากกราดยิง ท่ามกลางคำเตือนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐระวังตัวแจ หลังบ้านทรัมป์ถูกบุก สำนักข่าวเอเจนซี่เกิดเหตุไม่คาดฝันเช้ามืดเมื่อวันนี้ 14 สิงหาคม เมื่อมีชายลึกลับคนหนึ่งขับรถพุ่งชนเข้ากับรั้วกั้นความปลอดภัย ไม่ห่างจากเขต US Capitol หรือสภาคองเกรสสหรัฐ ก่อนที่จะลงจากรถ และเริ่มเปิดฉากกราดยิง และหันปากกระบอกปืนปลิดชีพตัวเอง ท่ามกลางคำเตือนจาก FBI กระทรวงพิทักษ์มาตุภูมิสหรัฐ DHS เตือนเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายสหรัฐให้ระวังตัวเพิ่มขึ้น หลังบุกคฤหาสน์มาราลาโกของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ หนุ่มโบลิเวียอ้างเกือบถูกฝังทั้งเป็นเพื่อบูชายัญในเทศกาลชนพื้นเมือง หนุ่มคนหนึ่งอ้างเกือบถูกฝังทั้งเป็นในพิธีบูชายัญมารดาแห่งโลกในโบลิเวียหลังหมดสติขณะดื่มแอลกอฮอล์ในงานเทศกาลแต่โชคดีที่เขาทำลายโลงศพจากด้านในและหนีออกมาได้ G7 วอนคืนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้ยูเครน รัสเซียขู่ตัดสัมพันธ์ถ้าถูกมากันยึดทรัพย์ ยูเครนขู่หมายหัวทหารรัสเซียที่ยิงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียหรือใช้เป็นที่มั่นในการโจมตี ด้านกลุ่มประเทศ G7 ที่หวั่นเกิดหายนะนิวเคลียร์เรียกร้องมอสโกถอนทหารออกจากโรงไฟฟ้าดังกล่าว ขณะเดียวกันรัสเซียเตือนวอชิงตันสัมพันธ์อาจขาดสะบั้นถ้าอเมริกายึดทรัพย์สินรัสเซีย
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คงจะมีเรื่องราวแอบแฝงที่สื่อตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับการเดินทางของไป การเดินทางไปของแนนซี่ เพโลซีนะครับไปยังไต้หวันซึ่งปรากฏว่ามีการเอาลูกชาย นะครับที่ทำธุรกิจ ถือหุ้นในประเทศจีนเดินทางเข้าไปยังไต้หวันด้วย นะครับสื่อต่างๆจับตามองนะครับว่าการกระทำของแนนซี่นั้นมีเจตจำนงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โวยวายบอกว่าเป็นการสองมาตรฐาน ในขณะที่ตนเองนั้นถือครองนะครับเอกสารเกี่ยวกับนิวเคลียร์แต่ประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับก็ถือครองอาวุธนะฮะแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของนิวเคลียร์เช่นกัน นะครับทั้งสองคนสามารถจะทำได้แต่ทรัมป์นั้นไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแล้ว ในขณะที่โจไบเดนยังคงเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับเรื่องของอินเดียนะครับอินเดียก็ปรากฏว่าฉลาดเกินนะครับกลั่นน้ำมันที่ได้มาจากรัสเซียแล้วพลิกเอาไปส่งขาย ให้กับฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับในราคาสูงทำให้เรื่องของราคาน้ำมันไปไปมามาสหรัฐอเมริกาต้องใช้น้ำมันของรัสเซียโดยผ่านอินเดียเป็นสำคัญ ประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องราวของการต่างประเทศวันนี้คงหนีไม่พ้นนะครับการออกมาเคลื่อนไหว นะครับของอดีตสสนะครับของ สหรัฐอเมริกาเขาก็เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนทำอยู่ตอนนี้ ไปให้การสนับสนุน นะครับยูเครนทำสงครามกับรัสเซีย นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ย ต้องการที่จะลดอิทธิพล นะครับแล้วก็โค่นอำนาจของวลาดาเมียร์ปูติน นะครับซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะครับว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำตอนนี้ เพื่อต้องการเล่นงานจีนต้องการเล่นงานรัสเซีย นะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนะครับของสหรัฐอเมริกาก็เพื่อที่จะทำสงครามอาวุธขึ้นมาเปิดเกมสงครามไวรัสขึ้นมา แล้วก็เปิดเกมสงครามทางการค้าขึ้นมาเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะสถานการณ์จนถึงขณะนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจต้องยอมรับนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้น ลำบากมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับการออกมาเปิดเผยการออกมาเปิดโปงนะครับหรือการแสดงความคิดเห็นของสส ของสหรัฐอเมริกา ที่ยืนยันว่าประธานาธิบดีโจไบเดนต้องการที่จะลดอำนาจหรือโค่นอำนาจของวลาดาเมียร์ปูตินนั้นคงชัดเจนมากขึ้นอย่างที่ผมเคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงปัจจุบันสหรัฐยังคงเสียเปรียบมีความพยายามจะใช้ กลุ่ม G7 หรือกลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยทำการกดดันแต่ นะครับเพื่อที่จะคืนนะฮะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้กับยูเครนแต่การกระทำดังกล่าวฮะ รัสเซียก็ยืนยันจะมีการตอบโต้หากมีการยึดทรัพย์นั่นหมายความว่าสถานการณ์โดยรวมจนถึงขณะนี้คนที่เสียเปรียบไม่ใช่ เป็นฝั่งของรัสเซียนะครับแต่กลับกลายเป็นฝั่งของยูเครนและฝั่งของสหรัฐอเมริการวมทั้งสหภาพยุโรปกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเลยทีเดียวในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับอัตราเงินเฟ้อยังคงเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกามีสงครามกันเองระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นการสู้กันในปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในประเทศนะครับภายนอกก็เจอทั้งจีนเจอทั้งรัสเซียสหรัฐอเมริกาเปิดศึกทุกทางในยามที่เศรษฐกิจและก็ปัญหาพลังงานภายในประเทศกำลังคุกรุ่นเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำ ไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย เสริมพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ